นี่คือฮุกภาษาไทยที่ทรงพลังสำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณครับ ผมทำให้มันเร้าอารมณ์ ลึกลับ suspenseful และใส่ call to action ตรงจุดที่ดึงคนกดติดตาม คอมเมนต์ได้แน่นอน ฮุกเปิดเรื่องเศร้า กลางสายฝนยามค่ำคืนในกรุงเทพ หญิงสาวผู้หนึ่งกำลังเดินท่ามกลางความมืดเธอดูเหมือนคนธรรมดา แต่ในกระเป๋าหนังเก่านั้นซ่อนสิ่งที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของทุกคนตลอดไป เสียงฝีเท้าลึกลับดังขึ้นจากด้านหลัง ใครบางคนกำลังตามเธอมา และทันทีที่เธอล้วงมือเข้าไปในกระเป๋า เงาร่างคุ้นเคยก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า สิ่งที่เธอถืออยู่นั้นไม่ใช่แค่มีด แต่มันคือความลับของหัวใจที่ถูกหักหลังอย่างโหดร้าย และความจริงที่ซ่อนอยู่ในคืนนั้นคืออะไรกันแน่ ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการทรยศที่เจ็บปวดที่สุด ฟังให้จบแล้วคุณจะได้รู้ความจริงที่ไม่มีใครเคยบอก และถ้าคุณอยากติดตามเรื่องเล่าลึกลับกดดันหัวใจแบบนี้ต่อไปอีก อย่าลืมกด Subscribe และคอมเมนต์บอกไอเดียเรื่องที่คุณอยากฟังด้วยนะครับ ชี้มือไปทางขวาต้องการให้ผมเขียน3เวอร์ชันสั้นๆของฮุกนี้ด้วย แบบ 20-25 วินาทีสำหรับใช้เป็น intro ที่หลากหลาย ไหมครับ เธอซ่อนมีดไว้ในใจ ฝนพรำลงมาเหนือกรุงเทพยามค่ำคืนถนนลาดยางสะท้อนแสงไฟนีออนเหมือนเงาน้ำตาที่ไม่มีวันหยุดไหล หญิงสาวสวมชุดนักศึกษามหาวิทยาลัยเดินช้าๆริมคลองแสนแสบมือกอดกระเป๋าหนังเก่าแน่นราวกับมันซ่อนความลับบางอย่างไว้ ใบหน้าของเธอสวยแต่หม่นหมองดวงตาคล้ายซ่อนแผลที่ไม่มีใครมองเห็น เสียงระฆังวัดใกล้ๆดังขึ้นท่ามกลางสายฝน เธอหยุดก้าวหันไปมองพระปรางสูงที่ส่องไฟกลางคืนราวกับถามคำถามบางอย่างที่เธอไม่เคยได้รับคำตอบ ริมฝีปากสั่นไหวแต่กลับกดกลั้นไม่พูดอะไร ในความเงียบนั้นมีเสียงฝีเท้าของใครบางคนตามมา เธอรีบก้าวเร็วขึ้นหัวใจเต้นแรงแต่ก็ไม่หันหลังกลับ คลองข้างทางคลื่นกระเพื่อมเหมือนเสียงกระซิบของอดีต ร้านขายดอกไม้เล็กๆปิดไฟแล้วแต่หน้าร้านยังมีพวงมาลัยสดห้อยอยู่กลิ่นดอกมะลิคลุ้งในอากาศ เธอหยุดยืนมองพวงมาลัยนั้นน้ำตาเอ่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เพราะครั้งหนึ่งเคยมีใครสักคนซื้อดอกไม้นี้ให้เธอในคืนคล้ายกัน ความทรงจำฟาดฟันเข้ามาเหมือนคมมีด ชายหนุ่มในชุดนักเรียนมัธยมยืนยิ้มถือพวงมาลัยส่งให้เธอในวันรับน้อง แววตาของเขาในวันนั้นเต็มไปด้วยสัญญาที่เธอเก็บไว้ในใจจนถึงวันนี้ แต่สัญญานั้นแตกสลายไปแล้ว แตกสลายด้วยการทรยศที่เจ็บปวดเกินบรรยาย เสียงฝีเท้าข้างหลังดังชัดขึ้นเธอกำมือแน่น ในกระเป๋าหนังที่เธอกอดเอาไว้นั้นมีสิ่งหนึ่งซ่อนอยู่ สิ่งที่เธอไม่เคยบอกใคร สิ่งที่เธอคิดว่าจะทำให้หัวใจที่แหลกสลายนี้ได้คำตอบ แสงไฟจากรถจักรยานยนต์ส่องลอดเข้ามาในตรอกแคบ เธอหันไปดวงตาเจอกับเงาร่างสูงใหญ่คุ้นเคย เสียงเรียกชื่อเธอเบาๆลอยมาแทรกฝน น้ำเสียงที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้เธอยิ้มทั้งน้ำตา แต่ในคืนนี้มันกลับเหมือนเสียงจากปีศาจในใจ ริมฝีปากเธอเม้มแน่น มือค่อยๆล้วงเข้าไปในกระเป๋า ปลายนิ้วเธอสัมผัสกับโลหะเย็นเฉียบ ความรู้สึกนั้นไหลบาดเข้าไปถึงหัวใจ เสียงฝนยังคงโปรยเสียงจักจั่นจากวัดใกล้ๆว่ามาอย่างเศร้าสร้อย ชายหนุ่มก้าวช้าๆเข้ามาใกล้ ใบหน้าเขายังเหมือนเดิมรอยยิ้มที่เธอเคยรัก แต่ในรอยยิ้มนั้นเธอมองเห็นเพียงรอยหลอกลวงที่ฝังลึก ภาพเหตุการณ์คืนนั้นแวบเข้ามาในสมอง คืนที่เขาทิ้งเธอไว้ท่ามกลางความมืด คืนที่เธอรู้ความจริงทั้งหมด เราแค่ไม่อยากให้เธอเจ็บ เสียงเขาเอ่ยช้าๆ แต่ทุกคำที่หลุดออกมาเหมือนยิ่งกรีดลึกลงในบาดแผล น้ำตาไหลอาบแก้มเธอสั่นหัว เธอทำให้ฉันตายไปตั้งแต่วันนั้นแล้ว มือกำแน่นรอบด้ามมีดที่ซ่อนในกระเป๋า ลมหายใจถี่เร็วหัวใจเต้นดังจนกลบเสียงฝน ร่างเขายืนอยู่ตรงหน้าระยะเพียงไม่ก้าว ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความลังเลและความผิด เธอชะงัก บางอย่างในแววตานั้นทำให้เธอมือสั่น เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว ฝนสาดลงบนไหล่ทั้งสองราวกับสวรรค์กำลังจับตาดู ริมคลองเงาสะท้อนของทั้งคู่ยืนเผชิญกัน ความเงียบเข้มข้นเหมือนจะระเบิดออกทุกวินาที เขาเอื้อมมือมาช้าๆหวังจะแตะไหล่เธอ ในวินาทีนั้นเอง ปลายนิ้วเธอสัมผัสกับโลหะเย็นเฉียบ ความรู้สึกนั้นไหลบาดเข้าไปถึงหัวใจ เสียงฝนยังคงโปรยเสียงจักจั่นจากวัดใกล้ๆว่ามาอย่างเศร้าสร้อย ชายหนุ่มก้าวช้าๆเข้ามาใกล้ ใบหน้าเขายังเหมือนเดิมรอยยิ้มที่เธอเคยรัก แต่ในรอยยิ้มนั้นเธอมองเห็นเพียงรอยหลอกลวงที่ฝังลึก ภาพเหตุการณ์คืนนั้นแวบเข้ามาในสมอง คืนที่เขาทิ้งเธอไว้ท่ามกลางความมืด คืนที่เธอรู้ความจริงทั้งหมด เราแค่ไม่อยากให้เธอเจ็บ เสียงเขาเอ่ยช้าๆ แต่ทุกคำที่หลุดออกมาเหมือนยิ่งกรีดลึกลงในบาดแผล น้ำตาไหลอาบแก้มเธอสั่นหัว เธอทำให้ฉันตายไปตั้งแต่วันนั้นแล้ว มือกำแน่นรอบด้ามมีดที่ซ่อนในกระเป๋า ลมหายใจถี่เร็วหัวใจเต้นดังจนกลบเสียงฝน ร่างเขายืนอยู่ตรงหน้าระยะเพียงไม่ก้าว ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความลังเลและความผิด เธอชะงัก บางอย่างในแววตานั้นทำให้เธอมือสั่น เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว ฝนสาดลงบนไหล่ทั้งสองราวกับสวรรค์กำลังจับตาดู ริมคลองเงาสะท้อนของทั้งคู่ยืนเผชิญกัน ความเงียบเข้มข้นเหมือนจะระเบิดออกทุกวินาที เขาเอื้อมมือมาช้าๆหวังจะแตะไหล่เธอ ในวินาทีนั้นเอง เสียงจักรยานยนต์คันหนึ่งพุ่งผ่านไปทำให้เธอสะดุ้ง มือกำด้ามมีดแน่นกว่าเดิมโลหะเย็นเฉียบสั่นตามแรงหัวใจ สายตาของเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นประกายคมแวบจากกระเป๋าที่เปิดแง้ม เธอ เขาเอ่ยออกมาเสียงแทบขาดหายไปกับสายฝน แต่เธอยืนนิ่งดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาที่ปะปนกับความโกรธ เสียงฝนดังราวกับจะกดทับทุกอย่าง เธอหอบหายใจถี่สายตากวาดมองรอบๆ วัดริมคลองที่เคยสงบกลับดูมืดมนอย่างน่ากลัว เสียงสวดมนต์จากลำโพงเก่าแว่วคล้ายเสียงเตือนให้หยุด แต่เธอไม่หยุด เขาก้าวมาใกล้อีกครั้ง ฉันรู้ ฉันผิด คำสารภาพนั้นเหมือนคมดาบตรวจใส่กลางอกเธอ ภาพวันวานผุดขึ้นอีกครั้ง วันที่เขาจับมือเธอเดินในงานลอยกระทง วันที่เขาสัญญาจะอยู่เคียงข้างตลอดไป เธอสั่นหัวน้ำตาไหลพราก สัญญาของเธอก็แค่คำลวง เธอยกมือขึ้นช้าๆมีดในกำมือสะท้อนแสงฟ้าแลบ เสียงฟ้าร้องกึกก้อง เขาชะงักร่างแข็งทื่อ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัวและการยอมรับ ริมฝีปากเขาขยับเหมือนจะพูดคำสุดท้าย แต่เสียงนั้นถูกกลืนไปกับเสียงฝนที่ตกกระหน่ำ มีดในมือเธอสั่นสะท้อนแสงสายฟ้าอีกครั้ง หยดน้ำฝนเกาะบนคมใบมีดราวกับหยดเลือดที่ยังไม่ไหล เขายืนอยู่ตรงหน้าหายใจแรงดวงตาจ้องมองเธอไม่กระพริบ หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบทะลุอก ความเงียบระหว่างสองคนกลายเป็นกำแพงหนา ฝนที่กระหน่ำกลับฟังเหมือนเสียงกลองศึก ราวกับทุกสิ่งบนโลกกำลังรอคำตอบจากการกระทำของเธอ เธอยกมีดสูงขึ้น มือสั่นแต่แน่วแน่ ริมฝีปากเม้มแน่นจนเลือดซึมออกมา เขายกมือเปล่าขึ้นช้าๆไม่ได้ป้องกันแต่เหมือนยอมรับ ถ้ามันจะทำให้เธอหายเจ็บก็ทำเถอะ เสียงเขาแผ่วเบาแต่ชัดเจนในหัวใจเธอ ดวงตาเธอสั่นไหว น้ำตาเอ่อคลอร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกผูกมัด มีดค้างอยู่กลางอากาศ เสียงจักจั่นในวัดดังแทรกเข้าไปในความเงียบ เหมือนเป็นพยานของค่ำคืนต้องห้ามนี้ ในเสี้ยววินาที เธอเห็นภาพตัวเองในเงาน้ำคลองที่สะท้อนอยู่ใต้ฝ่าเท้า หญิงสาวที่สั่นไหวมีน้ำตาและถือมีดพร้อมทำลายชีวิตใครบางคน เธอหลับตาลงหอบหายใจ ฝ่ามือเปียกฝนจนเกือบปล่อยมีดหลุดร่วง และทันใดนั้นเอง เสียงอีกเสียงดังแทรกเข้ามาจากมุมมืดของตรอก เสียงนั้นแทรกเข้ามาเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ วางมีดลงเถอะ เสียงผู้หญิงแผ่วแต่เต็มไปด้วยพลังที่ทำให้ทั้งคู่ชะงัก เธอหันขวับไปทางต้นเสียง ร่างในชุดผ้าถุงสีเข้มสวมเสื้อคลุมบางๆยืนอยู่ใต้เงาไฟถนน ใบหน้าแก่ชราที่เต็มไปด้วยร่องรอยกาลเวลา แต่สายตาคมกล้าราวกับรู้ทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่ในหัวใจเธอ ฝนยังร่วงลงไม่หยุด กลิ่นควันธูปจากวัดลอยมาตามลมผสมกับกลิ่นดอกมะลิที่ติดอยู่ตามเสื้อผ้าเธอ หญิงชราก้าวเข้ามาทีละก้าว ไม้เท้าที่เธอใช้กระทบพื้นดัง ก๊อกก๊อกก้องสะท้อนในตรอกแคบ ชายหนุ่มหันไปมองหญิงชราสีหน้าเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก คุณยายทำไมถึง แต่ประโยคนั้นถูกกลืนหายไปเมื่อสายตาหญิงชราเพ่งตรงมาที่เขา ความลับไม่เคยจมไปกับน้ำฝน เสียงเธอเอ่ยช้าๆ เธอคิดจริงหรือว่าหัวใจที่แตกสลายจะหายเจ็บด้วยเลือดของอีกคน หญิงสาวยืนนิ่งน้ำตาไหลไม่หยุด มือยังคงกำมีดแน่นแต่ร่างกายสั่นเทา เธอมองหญิงชราเหมือนอยากถามแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา หญิงชรายกมือขึ้นชี้ไปที่ชายหนุ่ม ความผิดของเขาใช่ว่าเธอไม่ควรรู้ทั้งหมด เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนเหนือคลอง ในแววตาของชายหนุ่มมีบางสิ่งสั่นไหว บางสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน และในวินาทีนั้นเองหัวใจของเธอก็แทบหยุดเต้น ดวงตาของเขาสั่นระริกเหมือนเด็กที่ถูกเปิดโปงความลับ ฝนยังสาดลงมาไม่หยุดเสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีข้างตรอกดังเป็นจังหวะ หญิงสาวยืนนิ่งมีดในมือหนักขึ้นทุกวินาที ชายหนุ่มกัดริมฝีปากจนเลือดซึม เขาหันไปสบตาหญิงชราก่อนจะหลุบตาลงต่ำ เสียงเขาแผ่วราวกับคนสารภาพบาปในวิหาร ผมไม่เคยตั้งใจจะทิ้งเธอ หญิงสาวสะดุ้ง คำพูดนั้นเหมือนคมมีดอีกเล่มที่กรีดลงกลางหัวใจ มือที่กำมีดเริ่มสั่นแรงขึ้น โกหก เธอตะโกนเสียงสั่น คืนนั้นฉันเห็นกับตา ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่แท้จริง คืนนั้นไม่ใช่อย่างที่เธอคิด เสียงของเขาขาดห้วงแต่หนักแน่น ถ้าฉันพูดความจริง ชีวิตของเธออาจไม่เหลือเหมือนเดิม สายฟ้าแลบสว่างว่าเผยให้เห็นสีหน้าเขาที่เต็มไปด้วยความลับ หญิงชรายืนนิ่งเหมือนผู้พิพากษาที่รอคำสารภาพสุดท้าย หญิงสาวหอบหายใจถี่ น้ำตาไหลพราก เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวแต่มีดยังไม่หลุดจากมือ หัวใจเธอเต็มไปด้วยคำถาม แล้วความจริงคืออะไร เขาหลับตาลงชั่วขณะ ฝนยังคงเทกระหน่ำกลบเสียงรอบข้างจนเหลือเพียงลมหายใจของคนทั้งสาม เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งแววตานั้นเปลี่ยนไป เต็มไปด้วยความกลัวและการยอมรับที่ปะปนกัน คืนนั้น เขาเอ่ยช้าๆ ฉันไปที่คลองเพราะมีคนบังคับ หญิงสาวชะงักร่างกายแข็งค้าง มือที่กำมีดคลายลงเล็กน้อยแต่สายตายังคงแข็งกร้าว ใครบังคับ เสียงเธอแทบไม่หลุดออกมา เขาหันไปมองหญิงชราแวบหนึ่งก่อนเบือนหน้ากลับมาหาเธอ ริมฝีปากสั่นไหวเหมือนพูดชื่อที่ติดอยู่ในลำคอ สุดท้ายเขากัดฟันเปล่งออกมา คนที่เธอไว้ใจที่สุด สายฟ้าฟ้าสว่างไปทั่วฟ้า หญิงสาวหัวใจหล่นวูบเหมือนถูกกระชากลงน้ำลึก ภาพใบหน้าของใครบางคนผุดขึ้นมาในห้วงความทรงจำ ใบหน้าที่ไม่ควรอยู่ในประโยคนั้นเลย ไม่เป็นไปไม่ได้ เธอสั่นหัวน้ำตาร่วงกระแทกพื้น เขาไม่มีทางทำแบบนั้น ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้ากระทบแอ่งน้ำดังชัดในความมืด แต่เขาคือคนที่สั่งให้ฉันทิ้งเธอ หญิงชรายืนนิ่งไม้เท้ากระทบพื้นดัง ก๊อกหนึ่งครั้ง สายตาเธอเต็มไปด้วยความรู้แต่ไม่พูดอะไร หญิงสาวหอบหายใจเหมือนกำลังจมน้ำ มือกำมีดแน่นอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ได้กำเพราะความโกรธ แต่เพราะหัวใจเธอกำลังแตกเป็นเสี่ยง และในขณะนั้นเองเสียงฝีเท้าอีกชุดหนึ่งดังขึ้นจากปลายตรอก เสียงฝีเท้านั้นดังหนักแน่นไม่รีบร้อนแต่มั่นคง ก้องสะท้อนมาตามกำแพงปูนเก่าในตรอกเปียกฝน หญิงสาวเบิกตากว้างหัวใจเต้นแรงยิ่งกว่าครั้งใด ชายหนุ่มหันขวับไปทางเสียงนั้นสีหน้าซีดเผือดราวกับรู้ล่วงหน้าแล้วว่าใครกำลังมา หญิงชรายืนนิ่งราวกับรอเวลานี้มาเนิ่นนาน ไม้เท้าในมือกดลงพื้นแน่นขึ้นก๊อกก๊อก ร่างเงาสูงใหญ่ก้าวออกจากความมืด ไฟถนนส่องให้เห็นใบหน้าที่เธอไม่อยากเชื่อสายตา ดวงตาที่เธอเคยศรัทธา ใบหน้าที่เธอเคยร้องให้ซบลงอย่างวางใจ กลับปรากฏตรงนี้ในค่ำคืนที่ฝนโปรย ริมฝีปากเธอสั่น ทำไมเป็นเธอได้ ร่างนั้นยิ้มบางๆแต่ในรอยยิ้มมีความเย็นชาแผ่วผ่าน เสียงทุ้มต่ำเอื้อนออกมาช้าๆเพราะฉันรู้ว่าเธอไม่เคยมีทางหนีจากฉันได้ ชายหนุ่มเบื้องหน้าเธอก้าวถอยหลังอย่างระวัง สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หญิงชราเพียงถอนหายใจยาวราวกับความลับที่กดทับถูกเปิดเผยเสียที ฝนยังตกหนักลงกว่าเดิม หญิงสาวยืนนิ่งกลางระหว่างทั้งสอง มือกำมีดแน่นจนโลหะกดเข้าฝ่ามือเลือดซึม น้ำตาไหลปนกับฝน ในหัวใจมีทั้งความจริงที่ไม่อยากเชื่อและความแค้นที่รอการระเบิด เสียงสายฟ้าฟาดก้องเหนือฟ้าอีกครั้ง และเสียงหัวเราะแผ่วต่ำจากร่างที่เพิ่งปรากฏ หัวเราะที่ทำให้เธอแทบทรุดลงกับพื้น เสียงฝีเท้าที่สี่ดังขึ้นช้าแต่หนักแน่น ก๊อกก๊อกแทรกเข้ามาเหมือนทุบหัวใจทุกดวงให้หยุดเต้น หญิงสาวเบิกตากว้างร่างกายแข็งทื่อ ชายหนุ่มตรงหน้าเธอขยับถอยหลังไปอีกก้าวสีหน้าเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก แม้แต่ร่างสูงใหญ่ที่เพิ่งหัวเราะเมื่อครู่ยังหันขวับไปทางมุมมืดด้วยแววตาแข็งกร้าว จากเงามืดนั้นปรากฏเงาร่างเล็กๆห่มจีวรเปียกชุ่ม พระหนุ่มจากวัดใกล้คลองก้าวออกมาช้าๆ เสียงสวดมนต์แผ่วเบายังคงดังจากลำโพงในวัด แต่สายตาของพระหนุ่มกลับจับจ้องทั้งสามร่างด้วยความเคร่งขรึม เสียงพระหนุ่มเอื้อนช้าแต่ทุ้มก้อง ความแค้นที่กุมไว้ในมือจะกลายเป็นโซ่ล่ามใจ หญิงสาวตัวสั่นมือกับมีดแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ น้ำตาเอ่อขึ้นใหม่ร่างเธอสั่นไหวเหมือนจะพังลงตรงนั้น ชายหนุ่มที่ขวางอยู่เบื้องหน้ากัดฟันแน่น ขณะที่ร่างสูงใหญ่ยืนนิ่งสีหน้าเริ่มเปลี่ยนเป็นไม่พอใจ พระหนุ่มก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว หยดน้ำฝนไหลตามจีวรลงสู่พื้น เจ้าคิดว่ามีดเล่มนั้นจะรักษาบาดแผลในใจได้หรือ สายตาทิ่มแทงตรงมายังหญิงสาว เธอหอบหายใจแรง เสียงหัวใจดังตึกตักในอกจนแทบจะระเบิด ทุกคู่สายตามาจ้องที่เธอ มีดในมือเธอ ในเสี้ยววินาทีเธอรู้สึกเหมือนทั้งโลกกำลังบีบให้เธอต้องเลือก เธอก็มองมีดในมือ หยดฝนผสมเลือดไหลรินจากปลายนิ้ว เงาสะท้อนในแอ่งน้ำเผยภาพหญิงสาวตัวสั่นที่ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและไฟโกรธเกรี้ยว พระหนุ่มยืนนิ่งสายตาหนักแน่น เสียงสวดมนต์จากลำโพงวัดยังดังสะท้อนเหนือฝนเหมือนเสียงเตือนสติ การปล่อยวางคือคมมีดที่แท้จริง ชายหนุ่มที่ยืนขวางหน้าเธอหันมามองน้ำตาคลอเบ้า อย่าทำแบบนี้เลยฉันขอ น้ำเสียงเขาสั่นเหมือนคนใกล้แตกสลาย แต่ร่างสูงใหญ่กลับหัวเราะในลำคอ ถ้าเธอไม่ทำเธอก็จะไม่มีวันได้คำตอบ สายตาเย็นชาของเขาเหมือนกดดันให้เธอก้าวสู่ความมืด หญิงสาวหอบหายใจแรง หัวใจเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองส่วน มือสั่นจนมีดแทบหลุดร่วงแต่เธอยังยกมันขึ้น ภาพอดีตผุดวาบในสมอง รอยยิ้มแรกที่เคยได้รับ คำสัญญาใต้แสงโคมลอย คืนที่ถูกทิ้งไว้กลางฝน เธอกรีดร้องในใจ พอแล้ว มีดในมือสะท้อนแสงฟ้าแลบอีกครั้ง สายฟ้าฟาดลงมาใกล้คลองดังสนั่น ทุกสายตาจับจ้องไปที่การเคลื่อนไหวของเธอ แล้วทันใดนั้นเอง เสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นจากปากหญิงชรา แหลมชัดเจนจนกลบเสียงฝนทั้งตรอก เสียงหญิงชราดังก้องไปทั่วตรอก ความจริงไม่เคยต้องแลกด้วยเลือด ทุกคนชะงักร่างหญิงสาวหยุดนิ่งกลางฝน มีดในมือสั่นระริกร่วงหล่นลงสู่แอ่งน้ำกระเซ็นกระจาย เสียงโลหะกระทบพื้นทำให้หัวใจของเธอสถานราวกับหลุดพ้นจากพันธนาการ เธอทรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาไหลพรากผสมกับฝน ชายหนุ่มรีบก้าวเข้ามาคุกเข่าข้างเธอยื่นมือมาประคองอย่างสั่นไหว สายตาเต็มไปด้วยความสำนึกผิดและคำขอโทษที่ไม่อาจย้อนคืนอดีตได้ พระหนุ่มหลับตาพนมมือสวดแผ่วเบา เสียงสวดแทรกเข้ามาในความมืดชื้นแฉะของตรอกเหมือนแสงสว่างที่ค่อยๆลบเงามืดออกไป หญิงชรามองภาพตรงหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าลึกซึ้ง ความเจ็บปวดของเจ้าจะอยู่ต่อไป เธอเอ่ยเสียงเบา แต่ถ้าเจ้าปล่อยวางมันจะไม่ใช่โซ่ที่ล่ามหัวใจอีกแล้ว ร่างสูงใหญ่ที่ยืนอยู่กลับนิ่งเงียบ รอยยิ้มเย็นชาค่อยๆเลือนหายไปเหลือเพียงสายตาที่พ่ายแพ้ ฝนยังตกแต่เสียงหัวเราะของเขาไม่ดังอีกต่อไป หญิงสาวหอบหายใจแรงก่อนจะยกสายตาขึ้นสู่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยสายฟ้าและฝน หัวใจยังบาดเจ็บแต่ในแววตาไม่ใช่เพลิงแค้นอีกต่อไป เป็นเพียงความเงียบงันของคนที่เริ่มเข้าใจว่าการถือมีดในใจไม่ต่างอะไรจากการทำร้ายตนเอง เสียงระฆังจากวัดใกล้ๆดังขึ้นอีกครั้ง ท่ามกลางฝนที่ยังคงโปรยปราย เธอลุกขึ้นช้าๆสูดลมหายใจลึก ก้าวแรกที่ปล่อยให้มีดจมหายไปในน้ำข้างคลอง ก้าวแรกที่เริ่มเดินออกจากพันธนาการของอดีต